กวาดเลย
สวัสดีนะคะ พบกับเราช่องสีดอกกอแก้วแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดกกหลักช้างเรานะคะ เราก็มีพ่อโคนตัวเล็กของเราด้วยค่ะ มาช้างตัวเล็กนะคะ เข้าไปเลยลูก เข้าไปเก็บเลย พี่แก้วไม่ทำไมดอก
ดีๆ เก็บดี
น้องของเราก็มาช่วยคุณพ่อเก็บขยะช้างนะคะ
เอากวาดไป กวาดไปเลย
เก่งมากเลยค่ะ ช่วยคุณพ่อนะคะ คนตัวเล็กในอนาคตของพี่กอแก้วของเรานะคะ ไม่บอกก็ทำนะคะ ไม่บอกก็ทำ คุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ทำก็ทำนะคะ เออ เข้าไปเลยลูก เข้าไปเก็บเลย
เอา เก็บขยะกันลูก เก็บขยะทางโน้นก่อน ขี้ช้างไว้ทีหลัง เก็บทางโน้นลูก เก็บทางโน้น เก็บทางโน้น กวาดทางโน้นเลย กวาดเลย กวาดเลย
ตู้ล้อต่างอะไรกัน ตู้ล้อต่างอะไรกัน
ล้อช้างอยู่ไหน เนี่ยล้อ แม่นอก นี่ขี้ช้างก็มาทำตัวนี้เลย กวาดตัวนี้ มากวาดตัวนี้ มากวาดตัวนี้ ไป
น้องตุ้ม พี่แก้วมาขอหญ้ากับไอ้นายแล้วนะลูก
อะไร
ขอหญ้ากับไอ้นายกินน่ะ
นี่ มากวาดตัวนี้ไปเลยลูก นี่ กวาดตัวนี้ไปเลย นี่ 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 นี่
น้ำจีจาง
นี่ นี่ มากวาดไปนี่ กวาดไปเลย กวาดไปเลย เร็วๆ กวาดไปดีๆ เดี๋ยวไปกวาดตัวนั้นต่อหนึ่ง เดี๋ยวให้ตะวีเอารถมา เอาทรายมาใส่ให้จากรถ
เอามาลงมานี่อีกไหม
โอ้ นี่เอาไว้ก่อน ให้มันลงตรงนั้นหน่อยหนึ่งก่อน ค่อยมาลงตรงนี้ค่อยก่อน ก็จะแฉะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีโรงนะครับ
จุ่มเต็มบันนี้
ต้องขยันทำความสะอาดบ่อยๆ นะครับ ตรงนี้ครับ มันจะเละครับผม
เอาทำทำไม
ไม่
ตุ้มเมื่อย เมื่อยแรงไหมลูก เมื่อยแรงบ่ลูก น้องตุ้มครับ น้องมะตูมบอกว่าเหนื่อยแล้วนะคะ น้องมะตูมบอกว่าเหนื่อยแล้วค่ะ
ก็ไปสาก่อน
อย่าไปเล่นในป่าหญ้า ถอยออกเลย
อย่าจะบาดมือเด้อ
ถอยออกเลยลูก
ว่านี่ อาตั้งออกไป จับที่ตั้งแล้ว เอ๊ะ
มาทางนี้ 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 นี่มากวดตรงนี้เร็ว นี่ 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 มาตรงนี้ นี่ มาเลย มาเลย ไปครับ มันไป ไปตรงนั้น
ไอ้นายคือไม่เอาบุ้งกี๋มาใส่ละลูก เน่ บุ้งกี๋ก็อยู่ข้างกะละมังน่ะ สังกะสีจะบาดขาได้นะนะ กวดใส่บุ้งกี๋เลยลูก เอาขอช้างมาทำไมลูก เอาขอมาทำไม ตามประสาเด็กนะคะ ทำบ้างเล่นบ้างค่ะ